รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีน้องเอด้วย
สวัสดีพี่ไผ่ด้วยค่ะ
นะครับ มากลับมาอยู่กับพวกเราสองคนนะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้
แน่นอนนะครับผมไผ่นะครับจากเพลงเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม นะครับเพลงเพราะไม่ใช่เล่นนะครับเวลาเที่ยงหนึ่งบ่ายสามนะครับหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีเวลาให้เอาใจเก่งเป็นลูกคนเล็กพ่อแม่ตามใจใฝ่รู้การงานไม่ละลานคนและพร้อมสู้จนทุกสถานการณ์ครับผมนี้ เอานานไปเหรออย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับครับผม
มาค่ะ อยู่กับเอค่ะสาวหมวยอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเองกับเพลงเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่นช่วงเวลาเก้าโมงจนถึงเที่ยงตรงสองข้างเที่ยงตรงอ่า
อืม เออ
สั้นๆก็พอ ใครๆก็รู้จัก
เวลาเช้าๆเขาไม่ตื่นมาฟังหรอกที่มีดีเจแบบเสียงแหบหัวกระเซาะกระเซิงแบบแบบหน้าแบบ
บ้ามาเต็มตลอดอะเดี๋ยวนี้
ง่วงๆอ่ะเอามาเต็มตลอดเหรอนี่ก็มาเต็มนะชุดวันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ อ่ะแน่นอนวันนี้เราต้องมาเต็มนิดนึง
บอกว่านัดกันใส่ธีมสีเขียวแต่ไม่ได้บ่งได้บอกเลยอะไรก็เขียวเฉยๆแต่นี่ใส่มา
นะ
นึกว่าอยู่ดง
เราต้องเข้าธีมนิดนึง
นึกว่าอยู่ดงครับผมดงกล้วยนะตรงนี้
เข้าธีมช่วงนี้นิดนึง
ใช่นะก็ถือว่าเป็นสีสันที่สดใสนะครับแล้ววันนี้นะครับแน่นอนกับรายการธนบุรีวาไรตี้ของเรารายการที่จะพานะครับทุกคนนะครับคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยเกี่ยวกับนะครับศิลปินนะฮะที่โด่งดังดั้งโด่งจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับวันนี้แน่นอนศิลปินนะครับถ้าพูดชื่อออกไปเนี่ยต้องร้องโอ้
ค่ะ ค่ะ
my god แน่นอน
ใช่
นะครับมีชื่อเสียงที่โด่งดังดั้งโด่งมานานเลยนะครับผมฟังตั้งแต่ตัวเท่านี้
ถูก บ่เกินเกินอันนั้นเกินเอาแค่นี้พอ
ครับผม ตอนนั้นนอนฟัง ตอนนั้นนอนฟังกำลังนอนฟังเพลินๆเลยนะครับแน่นอนนะครับวันนี้ศิลปินของเรามารอกันอยู่แล้วนะครับไปเจอกับเขาเลยไหม
ค่ะ ได้เลย
เอ
อ่า
อนะฮะแต่ก่อนที่ไปเจอเขาครับฝากไว้หน่อยละกันครับกับช่องทางการรับชมนะครับของธนบุรีวาไรตี้ของเรากับนี่เลย
ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ที วี
<coughs> ครับผมรวมไปถึงนะครับแอปพลิเคชันของเรา
แอปพลิเคชันก็พอ
ครับผมไปโหลดเลยนะครับไปดาวน์โหลดได้เลยครับผมตรงนี้เลย
ได้ทั้ง ดาวน์โหลดนะคะได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะคะกับธนบุรี เอฟ เอ็ม T H O N B U R I F M
ครับผมแล้วก็ใครอยากจะส่งนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับมาพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ศิลปินที่มาพูดคุยกับรายการธนบุรีวาไรตี้ของเราก็สี่แปด
ค่ะ
ตองหนึ่งสองห้าส่งเข้ามากันเลย
ด่วนๆเลย
นะครับและตอนนี้นะครับศิลปินของเรามารอพร้อมอยู่แล้วนะฮะเสียงปรบมือสุดเสียงพี่รุ่งสุริยา สวัสดีครับผม
นั่งนั่งตังนี่นั่ง
ตัง
เฮ้ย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  จับจับ
ยมีท่าเปิดตัวด้วย
นะครับสวัสดี
แม่
พี่ลุงค่ะ
อีกทีเชิญเลยนะครับผมเอ
เอ อดูที่จะนั่งจะลุกมันลำบาก
อ
โอ้
เหลือเกิน
ยไม่ขนาดนั้น
เป็นอะไรฮะ
เมื่อกี้เห็นบอกก็เคยฟังทั้งตัวขนาดนี้
อันนั้นนอนฟังนอนฟัง
อ๋ออายุเยอะแล้วอะสิ
นะครับผมนะฮะใครใครมีอ่าใครมีพวงมาลัยมั้งฮะมาคล้องพี่รุ่งหน่อยครับผมนี่ใส่เสื้อมาสีสันสดใสมากเลยวันนี้
ครับ โอ้โหไม่ได้สิ
นะครับอันนี้เราอยู่รวมสี
นะฮะ
เรา
อะไรกันนะครับผมเขียวเหลืองแดงอะไรเขียวเหลือง
ตอนแรกนี่ตอนแรกใส่สีธรรมดามา
ครับ
ค่ะ
พอเห็นน้องๆน้องเอกับน้องไผ่ใส่สีแบบนี้แล้วเราก็เลย
ครับผม นะ
จัดหนักนิดนึง
นี
ครับผม่นั่ง
จะเต็ม
นั่งกันเป็นสัญญาณไฟจราจรเลยตอนนี้
โอ้โหครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีอ่ะสวัสดีทำไม
แฟนรายการด้วยครับทุกท่านด้วย
อ่าอ่า
ครับผม
ครับ
กันด้วย
นี่เลยนะครับพี่รุ่งสุริยา
ผมเป็นทางการ
อ่าอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการนะครับเพลงเมื่อกี้นะครับถือว่าเป็นเพลงที่ทำให้นะครับแฟนแฟนเนี่ยรู้จักพี่รุ่งสุริยาเลยทีเดียว
ครับ ถูกต้องครับ
ติงนางนาง
เออ
นะครับเพลงนี้
ชื่อเต็มรักจริงให้ติงนาง
อ่า
รักจริงให้ติงนางนะครับบอกแล้ว
ครับมีท่าเต้นด้วย
ฟังตั้งแต่สมัยเด็กเอ
นี่ หนูเอาไปเต้นงานวันเด็กบ่อยมากเลยมา
อ
ทันเหรอ
ก่อนใช่ทันค่ะ
โอ้
เอทัน
ทาน
เมื่อ
นะ
ทัน
กี้นั่งร้องเพลงกันอยู่
ยังเป็นแบบเด็กๆเลยนะครับตั้งแต่เพลงนั้นจนโอ้โหอันนี้บอกบรรยายปีกัน
ใช่เด็กๆเลย
เออ
ไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ใช่พี่อยู่วงการมานาน
เออ
นะ
เออเข้าวงการตั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่อายุไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่
นะฮะ อายุไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าแต่เข้าไป
แต่เข้าวงการมาก่อนเพื่อนเหมือนกันฮะ
เออนะครับหลังจากเพลงเพลงติงรักจริงให้ติงนางเนี่ยจนถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยประมาณกี่ปีแล้วฮะ
ครับ ย้อนเลยครับโอ้เอเอตอนนี้เท่าไหร่
ยัง ตอนนี้อายุยี่สิบสามค่ะ
โอ้เหรอ
แต่ว่าเอเต้นเพลงพี่รุ่ง
ครับ
ยี่สิบสามเดี๋ยวนะ
ตอน ประถมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฉียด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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ตอนนั้นแปดขวบแล้ว
ยัง
ตอนนั้นแปดขวบ
เด็กๆอยู่
ครับผม
อ่ะอ่ะไปนับเลขกันเอาเอง
สิบหกปีแล้ว
เอ่อประมาณโอ้โหสิบหกปี
โอ้โห
ครับผมสิบหกปี
นะฮะก่อนหน้านี้นี่ก็คือพี่พี่ลุงก็ร้องเพลงมีมีอ่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก่อนที่จะเป็นรุ่งสุริยาเนี่ยเคยเคยออกอัลบั้มมาแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อื
นะครับใช้ใช้ชื่อว่าดุษฎีดอกรัก
ม
ดูซีรีส์
ครับก็เคยทำอัลบั้มมาก่อนทำวงมาก่อนนะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
อ๋อ
นะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นพี่รุ่งสุริยาแล้วก็มีเพลงนี้เป็น่เพลงฮอตเพลงฮิตเลยสิบหกปีมาแล้ว
ผม ใช ใช่ใช่ ครับ สิบหกปี
โอ้โหไม่นานไม่นาน
ครับไม่นานนะเป็นอัลบั้มสองอัลบั้มแรกนี่วอนพ่อตากสิน
ครับผม
ค่ะ
ครับซึ่งน้องๆเยาวชนก็นำไปประกวดกันเยอะ
อ๋อ ครับ อ
ค่ะ
นะฮะคืรับ
ม นะครับก็คือนะฮะทำให้เราได้รู้จักพี่รุ่งเลยจริงๆนะฮะตรงนี้นะครับ
เขาบอกว่าในเพลงเพลงเปิดหัวรายการวิทยุของลูกทุ่งกรุงธนด้วยนะ
อ่า
กรุง ธนบุรี เนี่ย
เออใช่ใช่
งานนี้ดังไป
นั่นแหละ
ทั่วทิน
เสียงก็ไม่มี
เออ
เนี่ย
นี่ขนาดว่าต้องต้องบอกว่าวันนี้พี่รุ่งไม่สบายด้วยไม่ค่อยสบายด้วยใช่ไหมฮะอันนี้
เออ ก็เป็นเอ่อเกี่ยวกับ เอ่อหลอดคอหลอดหลอดหลอดเสียงอักเสบ
โอ้โห นี่ขนาดนักขนาดไม่ค่อยสบายนะฮะ
ครับ
นี่ขนาด
แต่เรามียาช่วยมียาช่วย
เสียง อ่ามียาช่วย
นี่ขนาด
มีมีผลิตภัณฑ์ช่วยอยู่
ไอ้ยา
ไอ้ยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันผลิตภัณฑ์นี้
เดี๋ยวได้ได้ได้เดี๋ยวมาแนะนำกันเลยนะครับแสดงว่าวันนี้เนี่ยมาธนบุรีวาไรตี้เนี่ยต้องมีผลงานใหม่แล้วก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากกับเราแน่นอน
ครับผม
นะครับวันนี้นะฮะทำมาหากินกันเลยดีกว่านะครับมีซิงเกิลอะไรมาฝากครับตรงนี้
ตอนนี้
อัปเดตงานนะครับ แล้วก็มีอัลบั้มล่าสุด
ค่ะ
อมตะเพลงหวานทองแท้ชุดหนึ่ง
อ๋
จะมี
ค่ะ
อ
จะมีทองแท้หนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเกิดแฟนเพลงให้การสนับสนุน
อ๋
นะฮะนำ
อืม
อ
เพลงของเก่าเพลงเก่าของครูบาอาจารย์มาขับร้องใหม่
ครับผม
ค่ะ
ของครูโททองใจพี่แอลยอดรักสลักใจครูของคีรีศรีประจวบ
ครับ โอ้โห
ศิลปินแห่งชาติครูชัยชนะบุญโชติก็มี
ครับ
นะฮะ
อืม
อันนี้โอ้โหแบบรวบรวมมาทั้งหมดเลย
ครูทูลนี่ ครูทูลนี่ไพเราะมาก
ครับ
เช่นเพลง
ฮะ
ปรารถนานี่
อืมเน่เน่เรามี
นี่เลย
นะครับ
หากแม้เลือกเกิดเองได้
อือหื
คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไรก็ตามใจเขาปรารถนา
อ ครับ อือหือฮะ
ถ้าปรารถนาอยากได้ไปเก็บสะสมหรือว่าเอาไปฟังกันเพราะๆ
ครับ
ทำดนตรีโดยอาจารย์หนุ่มภูไทยนะครับนี่อมตะเพลงหวานทองแท้ชุดที่หนึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่ อันนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ
ของแท้ของจริงครับ
อ่าตอนนี้มีมีกี่ชุดครับอมตะ
อ่า
อัลบั้มแรกเลย
ทองแท้อัลบั้มแรกเลย
อัลบั้มแรกจะมีหนึ่งสองสามสี่ไป
ครับผม
อ๋อแล้วเดี๋ยวจะ
เรื่อยๆ
อันนี้อันนี้เริ่ม
มีตาม
อ่า
เริ่มหนึ่งก่อน
มาเรื่อยๆ
เริ่มหนึ่งมาแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้มีทั้งหมดกี่เพลง
อืม
สิบสองเพลงครับสิบสองบทเพลง
คะสิบสองเพลง
ครับ
ฝากใจวิสานกล่อมนางนอนจูบมัดจำเฝ้าดอกฟ้าบ้านนาป่าร้างกระท่อมปลายนาอย่าหลงบางกอกโอ้เยอะแยะในฝันปรารถนาโอ้เพราะมาก
โอ้โห ฮะ นี่
นี่เพราะจริง
<laughs> นะครับ
ซื้อของแท้ของจริงกันนะ
ๆอ่
อืมได้เลยเพราะต
ครับผม
า
อนนี้เนี่ยซีดีมีมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ
มีวางจำหน่ายแล้วเซเว่นบุ๊กสมาย
อื
เอ่อต้องบอ
ครับผม
ม
กว่าเวลาผ่านไปแค่ไหนเนี่ยพี่รุ่งสุริยานี่หน้าหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะ
หน้าไม่เปลี่ยน
ครับ
เออ
แต่แอบกระซิบนิดนึงได้
ผม
ครับผม
ไหม อวบขึ้นมาหา
หน้าไม่เปลี่ยนแต่ว่าอย่ายิ้มแต่ว่าอย่ายิ้ม
หนูจำได้หนูเคยเจอตอนแบบ ผอมมากอะไรอย่างนี้
โดยเราอย่ายิ้มอย่ายิ้มเดี๋ยวเขารู้
<laughs> ยิ้มเบา
นะครับแน่นอนนะฮะนี่แค่เบรกแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเบรกหน้านะครับเรามีความสนุกนะครับแล้วก็ความมันมาพูดคุยกับพี่รุ่งสุริยาอีกนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ๆธนบุรีวาไรตี้
ตั้งแต่เธอเข้ามา ทำให้ใจฉันเปลี่ยนไป วันเวลาทำให้เราใกล้จนเริ่มอ่อนไหว และทำให้ฉันนั้นรักเธอหมดทั้งใจ และเธอก็เข้าใจดี ความรู้สึกที่เรามีนั้นมันมากเกินกว่าเพื่อนกัน แต่ทุกครั้งที่เดินด้วยกันดูเหมือนเราจะห่างไกล แค่เพียงอยากรู้ว่าฉันคือใคร คือคนรักเธอใช่ไห โปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ คำว่ารักที่เธอบอกกันให้ฉันฟังทุกๆวัน แต่ทุกสิ่งที่เรามีนั้นมันสวนทางกับสิ่งที่เราเป็น แค่เพียงอยากรู้ว่าฉันคือใครคือคนรักเธอใช่ไหมโปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ yeah. เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันเธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันเธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ทีวี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์ พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับ พีเจทัศน์ครับ พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจจเว
พีเจนิก พีเจบุ๊คครับ พีเจบอสครับ
พีเจปรีไฟ พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อต พีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับ พีเจแบรี่ พีเจแมนครับ พีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
ผมมั่นพีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคนลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ธนบุรี
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในเบรกที่สองแล้วกับรายการชลบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้นะครับที่อยู่กับพวกเราสองคนนะครับอยู่กับ
ตอนนี้ ค่ะ
น้องไผ่และพี่เอรวมไปถึงนะครับมีพี่รุ่งสุริยามาด้วยวันนี้มาพูดคุยกับเราเออนะครับใครที่อยากจะส่งนะครับ
ตลอด นี่แหละ ใช่
เอส เอ็ม เอส นะครับมาพูดคุยกันนะฮะหรือว่าสอบถามความเป็นมาอยากรู้เรื่องอะไรนะฮะส่งมาได้เลย
ค่ะ
สี่แปด ตองหนึ่งสองห้าฮะ
ใช่แล้วส่งกันมา
อืม
ครับผม
เยอะๆละกัน
ครับ
นี่เลยพูดถึงอัลบั้มชุดนี้มีทั้งหมดสิบสองเพลง
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ฟังเราจะได้ฟังพี่รุ่งร้องไปเรื่อยๆเออ
ผม
<laughs> มีฮัมมีฮัม
หากฝันว่าฉันและเธอในฝันในฝัน
นี่ ในฝัน
อ๋อเพลงใน
บอก
อ่ะ
ฝัน
บอกต้นสังกัดนิดนึง
ครับผมว่าตอน
ค่ะ
ครับอัลบั้มชุดนี้เนี่ยนะครับผลิตโดยบริษัทอีกแล้วครับท่าน
นี้ ครับ อ่
อ่
จัด
า
า
จำหน่ายนะครับโดยพี่ชิน
ครับ นะ
พี่ชินอีกแล้วครับท่าน
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงพี่ชินเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ไม่ไม่คุ้น
เนี่ ย
จะนึกถึงเอ่ออยู่บริษัท
ชื่อ
โฟร์ เอส
ครับผมแต่ถ้าพูดถึงว่าเพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านที่มีคนใส่แว่น
อ่าโฟร์เอสไทยแลนด์
เนี่ยใช่เลย
ตาดำๆมาพูด
ใช่ครับตอนนี้แยกตัวออกมาครับเปิดบริษัทใหม่เป็นบริษัทอีกแล้ว
ครับ
อีกแล้ว
ครับท่าน
นี
ท่าน่
นะครับ
จัดจำหน่าย
ซึ่งพี่ลุงสุริยาก็ได้มีโอกาสทำอัลบั้มนี้ร่วมกับบริษัทอีกแล้วครับท่านด้วยนะครับชุดนี้มีสิบสองเพลงทำไมถึงเลือกสิบสองเพลงนี้มาก่อนเลย
ครับ อ่า ใช่ครับ ก็เป็นเป็นบทเพลงที่หาฟังยากและคิดว่าเป็นเพลงอันทรงคุณค่าของครูบาอาจารย์
นะฮะ ครับ
นะครับไม่ค่อยมีคนนำมาร้อง
อืม ครับผม
นะครับไพเราะ
อ่า
ไพเราะทั้งนั้นแหละครับเป็นเพลงที่คุ้นหูนะครับถ้าเกิดว่ารุ่นนี้รุ่นนี้ถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดคุณพ่อคุณแม่เปิดให้ฟังก็พอจะคุ้นคุ้นหู
อ่ะ
จะได้คุณค่ะ
อยู่นะ
ครับ
ฟัง
เออ
จะเคยฟังมาแล้วอ่ะ
นิราศเวียงพิงอย่างเงี้ย
มี
นี่ละเออกำลังบอกนิราศเวียงพิง
นะ อ่า
ครับ
โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์ สวยกว่าถ้อยคำเสกสรร เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋
โอ
เอ้อเคยไหมเคยฟังไหมครับ
อนี่
เคยค่ะอันนี้กำลัง
เคยนะครับ
ทำนองคุณ
จะบอกว่าคุณตั้งแต่ชื่อเพลงทั้งหมดเนี้ยหนูคุ้นอันนี้แหละ
อ๋อ
นะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับซิงเกิลมีซิงเกิลไหนที่ปล่อยออกมามีทำ เอ็ม วี มีซิงเกิลไหนบ้างไหม
นี่แหละครับมีมีหมดเลยฮะ
ปล่อยมาแล้ว
หมดเลย
อัน
มี
ตอนนี้
นี้มี
หมดเลยทั้ง วีซีดีและ
มีเป็นคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
อ๋
ครับ
อ่า วี ซี ดี และ ซี ดี
อ
อ๋อก็มีมีแล้ว
ครับผมเอาฝากไว้ด้วย
อ่
ครับผมฝากไว้ด้ว
นะ
า
ยยังไงก็
แฟนเพลงคอลูกทุ่ง
อ่าฮะเออนะครับอุดอุดหนุนของแท้ด้วย
อ่า จ้ะ ของแท้ของจริง
ค่ะ
เออ
กันเพราะตอนนี้บริษัทขายยากเพราะว่าก๊อปกันเยอะ
ครับ
อื
แล้วก็เ
โอ้โห
ม
ขาเรียกว่าเอ่อในการที่ว่าจะไปโหลดไปฟังเนี่ยมันมีหลายลู่ทางด้วยกันไง
ค่ะ
ครับผมแต่
เออ
เอาเป็นว่า
นี้มันเปิดกว้างนะ
อุดหนุนของแท้ของจริง
ครับ ของแท้ของ
ใช่
เพลงมี
จริง
รักกันชอบกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็
คุณภาพด้วยอ่า
จ้ะ
บอกว่านะครับอ่าทั้งสิบสองเพลงเนี่ยเป็นเพลงเก่าอย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับหลังจากสไตล์เพลงเก่าเนี่ยนะครับที่เรามาทำใหม่มันแตกต่างจากเดิมไหมฮะกับเพลงเก่า
เป็นเพลงเก่า ก็ดนตรีดนตรีก็จะไปเอ่อ ก็อาจจะมีตามตาม ตามบทเพลงอ่ะถือว่าก็จะไปในสไตล์ของครูหยาดนภาลัย
ครับ
ค่ะ
อ่าสไตล์นั้นทำดนตรีโดยอาจารย์หนุ่มภูไทย
อ๋อ ครับ
นะเป็นดนตรีเก่าๆมีเสียงพิณนะครับเพราะๆ ครับผม
อืม นะฮะก็คือแต่ว่าก็นำมาร้องเป็นสไตล์พี่ลุงเหมือนกัน
สไตล์พี่รุ่ง
นี
ครับผ่ม
นะครับไงก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับนอกจากผลงานเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ย้อนกลับมาคุยผลงานเพลงนะครับนอกจากเพลงแล้วตอนนี้เนี่ยพี่ลุงเนี่ยมีแสดงภาพยนตร์ด้วยฮะ
ครับ ตอนนี้ที่กำลังนั่นแหละครับที่อยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมนะฮะ
อ่า ครับผม
ค่ะ
คนลูกทุ่งไปชมกันเยอะๆ
อ่
อ่าฮะ
เพราะเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์
า
โอ้โห
เยอะ
ของคนลูกทุ่งรวมพลคนลูก่ทุ่งเงิน
ใช
เอ
ล้าน
นี่ใครไม่ไปดู
อ
ครับ
พลาดแน่ๆเสียใจ
รวมศิลปินมากมายเลย
ครับ
นะฮะที่ท่านชื่นชอบไป
ครับ
ค่ะ
รวมตัวกันอยู่โดยไม่มีสังกัดโดยไม่มีค่ายแต่ที่เราพูดตรงนี้
อือฮึ
อืม
ไม่ใช่ว่านักร้องทะเลาะกันนะ
อ๋อ
แต่ว่านั่นเป็นระบบของทางบริษัท
ค่ะ
ที่พอจะทำงานอะไรโปรเจกต์สักหนึ่งอย่างนี่บางทีก็มาจูนมามาแจมกันยาก
ครับ อ่า
พอ
ค่ะ
ฮะ
สมควรอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
พี่วิทยาสุวรรณภาสสามารถที่รวมตัวกันได้ตรงนี้
อ่า
นะไปชมกันนะครับฮาสนุกสนานมีมุกต่างๆสอดแทรกเข้าไปโอ้
อืม ครับ เนี่ย มันมากมัน
เพียบ
จริงๆคลายเครียดสนุกผมผมเล่นเองยังสนุกเลย
มาก นะครับ <laughs> ได้เลยนะครับพี่ลุงรับบทเป็นอะไรครับในภาพยนตร์เรื่องนี้
แล้วบทเป็นนี่แหละครับเป็นรุ่งสุริยานี่แหละก็คือว่าไม่ได้ฉีก character ไปเช่นพี่ยงจะเป็นตำรวจ
ครับ
อืม
ไอ้เสริมเวชจะเป็นตำรวจอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเองเนี่ยก็คือ
ค่ะ
อืม
จะเป็น บุคลิกของรุ่งสุริยาคือทะเลนชอบแย่ชอบ ปั่นป่วนอะไรเงี้ยก็จะมีกวน
อ๋อ
อืม
มีคุณเอกราชสุวรรณภูมิและพี่โตโต้โพลิ
ครับ
ค่ะ
ฟาย
ค่ะ
ครับ
นะเป็นกวน
อ่าฮะ
เป็นกวนคล้ายๆว่าชอบแย่ผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ถือว่าจะเป็นคู่ต่อกรกับเรานี่ก็จะมีบลูเบอรี่ไง
อ๋
อ๋อ
เออในสามคนด้วยกัน
อบูลลี่อาสยามชิมิ
อาสยาม
ใช่บลูเบอรี่อาสยาม
ชิมิเอ อนะครับอย่างเซลเซล
นั่นล่ะ
เล่น
สาวนี่นี่ถ้าเจอเจอสาวอย่างนี้นี่นี่ต้องแซวไงฮะมีมีมีแบบ
ไม่รู้ที่ผมไม่กล้าแซวน้องเขาหรอกแต่ว่าแต่ว่าถ้าเอาตามที่ที่แสดงเนี่ย
อ๋อ
อ่า
คือจะไปเข้าป่ากัน
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วจะปุ๊บพอจะเดินขึ้นรถเนี่ย
ครับผม
ดาวมยุรีกับน้องปิ๋มซีโฟเดินเข้ามาก็ไป
ค่ะ
อ่าฮะ
เจอคุณดาวก็จะแบบจะแซวเดินเข้าไปแซวก่อนคนแรกอ่าจะเดินเข้าไปโอ้โห สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่ชอบอะไรอย่าง
อ๋
อ๋อ
เงี้ย แล้วเราก็เดินไปเสร็จแล้วเอกราชก็เอกราชก็เดินมาก็แซวต่ออย่างเงี้ย
อ
อ่
ครับ
โอ้โห
า
สวยทั้งตัวเลยแต่หัวไม่ชอบอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อสวยทั้งตัวแต่หัวไม่ชอบ
อะไรเงี้ย อ่าสวยทั้งตัวแต่หัวตรงหัวหน้าไม่ชอบอะไรเงี้ยก็จะแบบหมั่นไส้
อ๋อ
ก็มีอ่
กันอะไรเงี้ย
ต้องตัดหัวทิ้งก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงฮะพี่ลุงครับ
า
ตั้งแต่ยี่สิบแปด
ผม
พฤศจิกายนแล้วตอนนี้
อ่าเข้าแล้ว
อ๋อ
ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่นะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ากระแสตอบรับดีมาก
อ่า
ค่ะ
นะไปชมกัน
ฮะ ได้เลย
ไปชมกันเพราะว่า
หนังเทศเข้ามานี่หนังต่างประเทศเข้ามานี่ตายหมด
อ๋อ
เอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เอาเรียกว่าต้อง
แล้วเราว่าเป็นการรวมตัว
ขอโทษครับขอโทษ
ครับผม
จริง
ขอโทษครับไปพาดพิงไปพาดพิง
ต้องเรียกว่าแบบต้องต้องติดตามแล้วอุดหนุนหนัง
นะ
ๆค่ะ
ไทยและที่สำคัญเนี่ยเป็นการรวมนะครับสำหรับเราแบบศิลปินลูกทุ่งที่โด่งดังจากทั่วฟ้าเมืองไทยด้วย
ศิลปินลูกทุ่งทั้งหมดเลยใช่ เยอะมาก
ครับผม
นะครับเห็นหญิงลีด้วย
จริง
หญิงลีไผ่
ในเรื่อง
ๆยิงดีมาหมด
พงศธร
อ่
เลย
อ่าที่เพิ่มเติมเข้าไปมีหญิงลีไผ่พงศธร
า ครับ
อ่าน้องปาวรี
ค่
ฮะ
อย่างเงี้ยนะครับ
ะ
ครับผม
พี่อาพร
พี่ไอายอภพร
อ่าพี่ไฮ
อภพรอันนี้อันนี้ตั้งแต่ภาคแรกพูดถึงว่า
อืม
อ่า ศิลปินที่ว่าเข้ามาสมทบ
เข้ามาพัน
อ่าสมทบในภาคนี้ในภาคนี้
ครับ นะฮะ ได้เลยนะครับยังไงก็นะฮะฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ละครด้วยตอนนี้
ละครด้วยตอนนี้
อ๋อมีละครด้วย
ถ่ายละครเรื่องหางเครื่อง
ครับ
ค่ะ
ช่องเจ็ดสีครับตอนนี้มี teaser แล้วมีตัวอย่างให้ชมแล้ว
ค่ะ
คงน่าจะออกอากาศประมาณเดือนอาจจะนำประมาณปีหน้า
อ๋อ
อ
ปีหน้า
ฟังดูไกลมากเลยนะ
ืม
เออไม่ไม่ไกลไม่ไกลเลย
จริงๆอีกเดือน
<laughs> เลยนิดนึง
อีกปลายเดือน
เป็นละครของทางช่องช่องช่องเจ็ด
ทั้งช่องเจ็ดสีครับ
ช่องเจ็ดค่ะ
สี
ครับผมหางเครื่องก็เกี่ยวกับนี่ครับเกี่ยวกับลูกทุ่ง
นี่นะครับ
ลูกทุ่งเหมือนกัน
นี่แหละครับ
โอ้โห
อ่าครับผมน้องกรีนเป็นนางเอกแล้วก็น้องเติ้ลเป็น
นะครับ
ค่ะ
เป็นพระเอก
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าพี่ลุงก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับมีทั้งแบบภาพยนตร์ให้ติดตามด้วยมีทั้งละครให้ติดตามรวมไปถึงอัลบั้ม
ครับ
อัลบั้มใหม่
นี้ด้วย
อ่
ด้วย
นะครับอ่าอมตะนะครับเพลงหวานทอง
านี่ ครับ
ของแท้ชุดหนึ่ง
แท้ชุดที่หนึ่งนะครับ
จะได้หายคิดถึงกันว่างั้นเถอะ
นี
อืมเอาให้เต็ม่ที่
อ่
เอา
เต็มเม็ดเต็ม
า
ไปฟัง
หน่วย
ได้ฟังเพลงเก่าหายากด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเบรก
ค่ะ
ครับ
หน้านะครับเรามีเรื่องมาพูดคุยกันอีกแน่นอนนะครับเบรกนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการธนบุรีวาไรตี้
สวัส
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลเว่น
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อพี่
โอ้แม่นะเยอะแล้วต้องเห็นใจพี
ใช่ เจ๊จะจะอันนี้ยิ่งยงครับ
่
อ่า
ผม
อ่าไม่ใช่นะ